มานำเสนอ วิธีการทำแมส surgical mask ให้ฟิตนะครับ
ครับ
ขั้นตอนนะครับ ก็ surgical mask จะเป็นอย่างนี้ เราก็ทำการพับพับครึ่งหนึ่ง นะครับหลังจากพับครึ่งหนึ่งแล้วก็ผูกหูมัน อ่าผูกหูมันด้านนี้ ด้านนี้ อืม พับหลังจากนั้นผูกหูสองข้าง แล้วก็ จับ ตรงดั้งจมูก อ่าโค้งเป็นดั้งจมูก หลังจากนั้นก็ พับด้านใน พลิกด้านนี้ออกมา มาด้าน พลิก กางออกมา
โอ้โห
เรียบร้อย ครับ แล้วทำให้ตัว surgical mask ที่ใส่แล้วฟิตขึ้น แล้วก็ลดการเสียดสีตรงที่ปาก ลดการเกิดสิว
โอเคยังเนี่ย